เจริญพรท่านผู้ฟังผู้แสวงหาความสงบและปัญญาในธรรมทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพใคร่จะนำพาพวกเรามาใคร่ครวญถึงสัจธรรมอันเป็นแก่นแท้ของชีวิตที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ นั่นคือความจริงที่ว่าชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและผันผวน แต่ทว่าความตายนั้นแน่นอนที่สุดและหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราได้ใคร่ครวญกันมาก่อนแล้วถึงเรื่องความตายที่มาถึงเราอย่างไม่มีการนัดหมาย และเรื่องของวิญญาณและภพภูมิหลังความตาย ซึ่งถูกกำหนดด้วยพลังงานของกรรม วันนี้ขอให้เรานำเอาความรู้นี้มาประมวลรวมกัน เพื่อให้เกิดเป็นปัญญาในการดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความไม่ประมาท ขอให้พวกเราลองมองไปรอบตัวเรา ทุกสิ่งที่สายตาเรามองเห็น ทุกสิ่งที่ใจเราสัมผัสล้วนแต่ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งอนิจจังทั้งสิ้น ตั้งแต่ก้อนหินที่แข็งแกร่งที่สุดไปจนถึงอากาศธาตุที่มองไม่เห็น ล้วนเปลี่ยนแปลงและไม่คงที่ ร่างกายของเราก็เช่นกัน ตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ร่างกายไม่เคยหยุดนิ่ง มันเปลี่ยนไปทุกวินาที เซลล์เก่าตาย เซลล์ใหม่เกิด และความแก่ชราก็คืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่ทันได้สังเกต ความงามในวัยหนุ่มสาว ความแข็งแรงในวัยกลางคน ล้วนเป็นเพียงภาพลวงตาที่รอวันแตกสลาย เหมือนฟองสบู่ที่สวยงามชั่วครู่ แล้วก็หายไปในอากาศ เรามักจะคิดว่าเรามีเวลามากมายเหลือเฟือ เราวางแผนการงาน การเงิน การท่องเที่ยวไปในอนาคตอันยาวนาน เราผัดผ่อนการทำความดีไปเรื่อยๆ โดยคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ หรือเอาไว้หลังเกษียณ แต่ชีวิตนั้นไม่เคยให้คำมั่นสัญญาใดๆกับเราเลย สุขภาพที่เรามั่นใจว่าแข็งแรง อาจล้มป่วยด้วยโรคร้ายแรงที่มาอย่างไม่คาดคิดได้ในพริบตา ทรัพย์สมบัติที่เราเก็บสะสมมาทั้งชีวิต อาจสูญสิ้นไปได้ด้วยภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือวิกฤตเศรษฐกิจที่เราควบคุมไม่ได้ ความสัมพันธ์อันแนบแน่นที่เรายึดมั่นถือมั่น อาจต้องจบลงด้วยการพลัดพรากจากกัน ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็น หรือการจากตาย นี่คืออุปัทวะ คือความผันผวนและความไม่แน่นอนที่แฝงเร้นอยู่ในทุกอนูของชีวิต แต่ในท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้ มีสิ่งเดียวที่เป็นความจริงอันยิ่งใหญ่และแน่นอนที่สุด นั่นคือความตาย มรณะ ความตายเป็นหนี้ที่เราทุกคนต้องชดใช้เมื่อเราเกิดมาแล้ว ความตายไม่เคยลำเอียง ไม่เคยเลือกอายุ ไม่เลือกว่าคุณคือใคร คุณจะยิ่งใหญ่มาจากไหน หรือยากจนเพียงใด เมื่อถึงวาระแห่งกรรม ทุกคนต้องวางทุกสิ่งลง และก้าวเข้าสู่ประตูแห่งความดับขันธ์ด้วยเสมอภาพกัน พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนย้ำอยู่เสมอว่า สัตว์ทั้งหลายมีความตายเป็นที่สุด เมื่อเราตระหนักรู้ถึงความแน่นอนของความตาย และความไม่แน่นอนของชีวิตนี้อย่างแท้จริง มันควรเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด ในการที่เราจะละทิ้งความประมาท อัปปมาทะ ความประมาทในทางพุทธศาสนาไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวัง แต่หมายถึงการขาดสติ การหลงลืมความตาย และการละเลยที่จะสั่งสมกุศลธรรม ผู้ที่ประมาทจะใช้ชีวิตราวกับว่าเขาจะไม่มีวันตาย หรือคิดว่าเขายังมีเวลาอีกมากพอที่จะกลับตัวกลับใจ ซึ่งเป็นความคิดที่อันตรายอย่างยิ่ง ชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่า คือชีวิตที่ใช้ทุกขณะอย่างมีสติและมีจุดมุ่งหมาย เมื่อเราไม่ทราบจำนวนวันเวลาที่เหลืออยู่ เราจะต้องเร่งทำสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ที่เราจะนำติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติได้ นั่นคือการสั่งสมบุญกุศล อันเป็นทาน ศีล และภาวนา ทานคือการแบ่งปัน การสละความตระหนี่ออกจากจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นการให้วัตถุสิ่งของ หรือการให้ธรรมทาน การให้ความรู้ การให้ความเมตตาแก่ผู้อื่น การฝึกให้ทานเป็นการฝึกฝนให้จิตใจอ่อนโยน และไม่ยึดมั่นถือมั่นในทรัพย์สินที่เรามี ศีลคือการควบคุมกายวาจาของเราให้อยู่ในความดีงาม ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและตนเอง การรักษาศีลห้าหรือศีลแปดอย่างบริสุทธิ์ เป็นการสร้างความสงบเรียบร้อยให้กับจิตใจของเรา เพราะเมื่อเราไม่ทำความชั่ว เราก็ไม่จำเป็นต้องหวาดระแวง ไม่ต้องมีความรู้สึกผิดติดค้างในใจ ความตายที่มาพร้อมกับจิตที่ผ่องใสเพราะศีลนั้น ย่อมนำไปสู่สุคติภูมิแน่นอน และที่สำคัญที่สุดคือภาวนา คือการพัฒนาจิตใจให้สงบและเห็นแจ้งตามความเป็นจริง การเจริญสติ การฝึกสมถกรรมฐาน เพื่อให้จิตตั้งมั่น และการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้เห็นความจริงของไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา นี่คือการเตรียมพร้อมที่สำคัญที่สุดสำหรับการเผชิญหน้ากับความตายอย่างแท้จริง การฝึกมรณานุสติ หรือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่การทำให้เราเป็นคนท้อแท้หดหู่ แต่เป็นการทำให้เราเป็นคนตื่นตัว และมีสติรู้คุณค่าของชีวิต เมื่อเราตระหนักรู้ว่าทุกวันที่ผ่านไป คือการเข้าใกล้ความตายมากขึ้นอีกหนึ่งวัน เราจะหยุดทะเลาะเบาะแว้งกับเรื่องเล็กน้อย เราจะรีบทำความดีอย่างเต็มกำลังความสามารถที่เรามี เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต สุขภาพของเราจะเสื่อมถอย ร่างกายจะเจ็บปวด ทรัพย์สินไม่สามารถซื้อเวลาได้ แม้แต่คนที่รักก็ไม่สามารถช่วยให้เราพ้นจากความตายได้ สิ่งเดียวที่จะมาปรากฏในจิตสุดท้ายของเรา คืออารมณ์ของกรรมที่เราเคยทำไว้ตลอดชีวิต หากจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยกุศลกรรมที่ได้ฝึกฝนมาจากการภาวนา จิตก็จะตั้งมั่นและนำไปสู่ภพภูมิที่ดี แต่ถ้าจิตสุดท้ายเต็มไปด้วยความห่วงใยในทรัพย์สิน ความโกรธแค้น หรือความเศร้าโศก ความมัวหมองนั้นก็จะนำไปสู่ทุคติภูมิ ดังนั้น การใช้ชีวิตที่ไม่แน่นอนนี้ด้วยความไม่ประมาท คือการลงทุนที่ชาญฉลาดที่สุดของเรา เราต้องไม่หลงลืมว่าชีวิตนี้สั้นนัก ดังพระอาทิตย์ที่ขึ้นแล้วก็ตก ดังดอกไม้ที่บานแล้วก็ร่วงโรย เรามีเวลาจำกัดในการสร้างสรรค์บุญบารมี การละกิเลส และการพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงความหลุดพ้น ขอให้เรากลับมาถามตนเองทุกวันว่า วันนี้เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีแก่นสารแล้วหรือยัง เราได้ทำความดีอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เราได้ให้อภัยผู้ที่ทำให้เราขุ่นเคืองเราหรือยัง เราได้เจริญสติภาวนาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับความแน่นอนที่รออยู่แล้วหรือยัง จงอย่ารอคอยการนัดหมายใดๆจากความตาย แต่จงใช้ชีวิตราวกับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของเรา จงใช้ชีวิตอย่างผู้ที่ตื่นแล้วด้วยสติปัญญา จงเป็นผู้ที่สั่งสมกุศลธรรม และลดความยึดมั่นถือมั่น เพื่อว่าเมื่อความตายที่แน่นอนมาถึง เราจะสามารถละทิ้งร่างกายนี้ไปได้อย่างสงบเย็น และมั่นใจในหนทางเบื้องหน้าของเรา ขอให้ทุกท่านจงมีสติในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ไม่ประมาทในกาลเวลา และเข้าถึงความสงบเย็นในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทอญ เจริญพร